ก็เตรียมตัวบรรจุฝีพายลงเรือแล้วนำเรือไปจุดปล่อยนะครับ เพื่อจะไม่ต้องค่ำต้องมืด ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าหน้าฝนก็ยังค้างอยู่
ใช่
อาจจะตกลงมาก็ได้ นะครับถ้าฝนตกมาก็จะลำบากต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเขามาแล้วนะครับ เชิญครับเที่ยวแรกในภาคบ่าย เป็นเที่ยวที่สิบสาม บาทท่านผู้ชม เป็นของประเภทถ้วยก่อ เจ้าปูไปพึ่งธนาคารร่องน้ำสีน้ำเงินครับเจอแก้วอัญมณีครับร่องน้ำแดงเชิญที่จุดปล่อยครับแล้วจากนั้นที่ ของพรพ่อภูดินครับร่องน้ำแดงเจอพรหลวงปู่จันทร์นะครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วแล้วจากนั้นก็ เป็นหน้าที่ของ ประเภทถ้วยของท่านผู้ชม พี่น้องชาวเรือนะครับ
เชิญครับพี่น้องชาวเรือครับ บรรจุฝีพายขึ้นสู่จุดปล่อยเลยนะครับ เพราะว่า เราจะให้เวลาอีกหนึ่งผลงานเพลงเท่านั้นเองครับเพราะว่าก็ต้องเตรียมตัวขึ้นสู่จุดปล่อยเลยนะครับด้วยความเคารพครับพี่น้องชาวเรือครับ
ห่วงเด้ออยากเดินแผ่นดินไม้ เรื่องของเขา จากมือใจ ไป เขา อยู่เด้อ พี่น้องชาวเรือครับเหลืออีกห้านาทีครับต้องเข้าใจด้วย วิ ขอบคุณครับเรื่องอะไรกันอาจารย์ พี่น้องชาวเรือครับเวลาสิบนาทีเหลือห้าแล้วนะครับ ขยับลงเรือแล้วนำเรือไปจุดปล่อยด้วยเหลืออีกห้านาทีครับขอบคุณเจ้าของเงินแบ่งยี่สิบครับพี่น้อง ใจจริงๆแล้วเงินพี่น้องให้มาทุกบาทจะเก็บไว้แต่บ่แน่ใจว่าฮอดมือแรกจะเก็บไว้บ่ใช่ไหมอ้าว ไปฟังบทเพลง ของมั่นเป็นของฝันครับ เก็บเงินหา จึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของขวัญ ตอนไว้น้ำยา กระดาษ น้ำตายา เอาไปยกแต่ ตัวตัวตัว ตัว